สวัสดีค่ะ ขวัญเองนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ ก็กลับมาแล้วค่ะกับ อี พี นี้เลย เป็น อี พี ที่เกี่ยวข้องกับภาคกอนะคะ อี พี ที่สี่ค่ะ เรื่องที่ว่ารากฐานของทุกการสรรสร้างเนี่ยก็คืออารมณ์ หรือว่า emotion นั่นเองเนาะ ทีนี้วันนี้ทำไมขวัญถึงได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะคะ ขวัญก็กลับไปดู อี พี ที่ขวัญทำมาแล้วสามคลิปเนาะว่าเออขวัญทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็พบว่า อืมมันยังไม่มีเรื่องของแนวนี้เลยอะ จิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดจิตใจ เอ่อ mindset มีบ้างนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้อยากที่จะพูดเรื่องที่มันเป็นพื้นฐานจริงๆแล้วก็คนที่เตรียมตัวสอบหลายคนอะมองข้ามแม้แต่ติวเตอร์เองเขาก็ไม่ได้เน้นเรื่องนี้นะคะคือขวัญเข้าใจแหละครูหรือว่าโค้ชหรือว่าติวเตอร์ที่สอนสอบเข้าแบบภาคกอหรือสอบเข้านู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเขามีตรงนี้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญเนาะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เน้นกับนักเรียนหรือลูกศิษย์ของเขาว่าเออเนี่ย เรื่องเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะแล้วขวัญรู้สึกว่าเออวันเนี้ยขวัญอยากจะมาเล่าให้ฟัง แบบว่าฟรีๆเลยนะคะเผื่อว่าใครที่ผ่านเข้ามาตรงนี้ก็จะได้รับอะไรดีๆกันไปนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงเรื่องนี้เลยเนาะว่าอารมณ์เนี่ยเป็นรากฐานของทุกการสรรสร้างรวมถึงการสอบยังไงนะคะขวัญก็ขอฝากค่ะสำหรับช่องของขวัญนะคะ เอ่อวันนี้อาจจะเร็วกันไปนิดนึงที่จะพูดแต่ขวัญเชื่อว่าอนาคตมาแน่นอนนะคะรับการสนับสนุนเป็น Bitcoin Lightning Network ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ตอนนี้ อี พี นี้ขวัญเซตให้อยู่บนขวาบนนะคะก็สามารถสนุกสนับสนุนกันได้เลยเนาะตอนนี้เนี่ยค่าเงินของ Bitcoin มันก็ ยังไม่แพงเกินไปนะคะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแลกได้ อ่าประมาณสองพันเจ็ดร้อย Bitcoin เอ้ยไม่ใช่สองพันเจ็ดร้อยซาโตชิเนาะหรือว่าจริงๆเริ่มที่สิบบาท หรือว่าหนึ่งบาทก็ได้นะคะเออก็อ่าขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการสนับสนุนหรือแม้กระทั่งคุณเสียเวลาดูคลิปนี้ขวัญก็ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ขวัญ อืม เรียนเรื่องนี้มาหลายปีเหมือนกันเนาะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าติด เรื่องเนี้ย ติดเรื่องของจิตใจติดเรื่องว่าเราอะเชื่อนะว่ากฎแรงดึงดูดมีจริงแต่ว่าเรายังใช้งานไม่ได้นะคะ ยัง เขาเรียกดึงดูดแบบติดติดดับดับๆเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย อ่ะพูดแบบสรุปรวบรัดเลยนะคะ ก็คือว่าขวัญไปยึดติดกับขั้นตอนหรือว่าขนบจนเกินไปว่าเฮ้ยเราจะต้องทำแบบนั้นนะอ๋อเราไม่ได้พูดสั่งจิตทุกวันนี่เฮ้ยเราขาดการนั่งสมาธิเออแต่แต่จริงๆการขาดการนั่งสมาธิก็มีส่วนเนาะ เราขาดการนั่งสมาธิเรานั่งน้อยเราแบบโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอาจจะยึดติดไปนิดนึงว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วอะค่ะ เราอะขาดในเรื่องของการรักษาอารมณ์ เนาะการรักษาอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นที่เป็นเอ่อเนี่ยถ้าทุกคนมองดูที่ รูป emotional vibration chart นะคะ เราเนี่ย มนุษย์เราอะ ไม่ค่อยที่จะรักษาอารมณ์ให้ได้อยู่ในระดับขั้นตั้งแต่สีประมาณสีฟ้าขึ้นไป น้ำเงินไปจนถึงม่วงอย่างเงี้ยค่ะบ่อยครั้งที่ในระหว่างวันเนี่ยอารมณ์ของเราตกไปอยู่ในโซนเขียวเหลืองแล้วก็บางทีไปถึงแดงเลยเนาะซึ่ง เอิ่มอธิบายด้วยกฎแรงดึงดูดหรือด้วยกฎจักรวาลหรืออะไรก็ตามนะคะแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ที่เป็นควอนตัมฟิสิกส์ก็ อธิบายบ้างแล้วในเรื่องนี้เนาะว่าการที่คลื่นพลังงานของเราอะ ไปอยู่ในโซนที่มันเป็น negative อะค่ะ เออ มันจะส่งผลเสียในแง่ออกมาเป็นกายภาพเลยไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าการพูดออกมา หรือการกระทำพฤติกรรมอะไรออกมาที่มันจะเป็นลบต่อชีวิตเรามากขึ้นเนาะทีนี้นะคะ ผมจะบอกว่า ทุกการสรรสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยมีรากฐานคืออารมณ์ก็คือว่าถ้าคุณอยากจะ สร้างให้มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอันเลยหนีไม่พ้นเรื่องนี้ค่ะ สเกลอารมณ์ว่าเราสามารถที่จะรักษาของระดับอารมณ์ให้อยู่ใน vibration หรืออยู่ในคลื่นอยู่ในการสั่นสะเทือนที่มันเป็นบวก ได้บ่อยได้ถี่และได้มากแค่ไหนนะ ทีนี้อยากให้ทุกคนดูที่สเกลอารมณ์ที่ขวัญได้กล่าวถึงไปแล้วเนาะถ้าจำง่ายๆเนี่ยมันคือสีของรุ้งกินน้ำนะคะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง โดยที่ม่วงเนี่ยเป็นคลื่นที่อยู่สูงที่สุดเนาะ เรียกง่ายๆคือคลื่นเจ็ดร้อยบวกนะคะแล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมา คลื่นยิ่งอยู่ข้างบนมากเท่าไหร่ก็คือเป็นคลื่นที่ดีนะคะเป็นอารมณ์ในเชิงบวกเท่านั้นแล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆจนข้างล่างสุดเนาะสีแดงนะคะเป็นคลื่นที่ต่ำมากๆเลยนะทีนี้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงอารมณ์กันสักนิดนึงนะคะขวัญจะแปลเป็นภาษาไทยให้นะ ก็ก่อนอื่นนะคะ สเกลนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าสเกลอารมณ์ของฮอว์กินเนาะเขาก็เป็นคนสำคัญใน สายจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์แบบนี้เลยนะคะส่วนรูปนี้ขวัญก็ได้มาจาก ทวิตเตอร์ชื่อดังของแอค พี่เหนือดูดวงนะคะก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ มาเรามาไล่สเกลอารมณ์จากล่างสุดไปเลยนะคะ ในสเกลที่เป็นคลื่น ยี่สิบอะค่ะ shame เนาะแปลเป็นไทยก็คือความละอายหรือความอับอายนะคะ เป็นความที่เรียกว่าอะไรอะเราละอายใจเราอับอายจังเลยว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้เนาะอันนั้นคือเรามัดระวังมากเลยนะคะ คลื่นต่ำสุดๆนะ ต่อไป ไปที่ขั้นข้างบนนะคะ guilt ค่ะ guilt คลื่น สามสิบ นะคะ ก็คือความรู้สึกผิดหรือว่าโทษตัวเองเนาะ ขึ้นไปข้างบนอีกค่ะ apathy ค่ะ คลื่น ห้าสิบ หรือว่าความเฉื่อยชาเนาะเอ่อเฉยเมย แล้วก็ไม่มีความกระตือรือร้นค่ะ ขึ้นไปอีกค่ะ คลื่น เจ็ดสิบห้า grief นะคะ grief แปลว่าความโศกเศร้าเสียใจเนาะ ขึ้นต่อไป fear คลื่น หนึ่งร้อย คือความกลัวนั่นเองนะคะ ขึ้นไปอีกข้างบนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า desire ฟังดูเหมือนเป็นแง่บวกใช่ไหม แต่ว่า desire ในแง่นี้ออกไปทาง เอ่อลบนิดหน่อยก็คือเป็นความปรารถนาแบบอยากได้มาครอบครองอะค่ะ แบบเหมือนประมาณว่า ถ้าเป็นภาษาพุทธก็คือประมาณว่าเออกามมาฉันทะแบบเลเวลแรงมากเนาะ ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ anger แปลว่าความโกรธนั่นเอง ขึ้นต่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็น pride นะคะ pride ก็ออกแนวเกือบกลางเนาะ จริงๆมันแปลว่าความภาคภูมิใจนะ แต่ถ้าจะพูดในในแง่ลบนิดหน่อยมันจะแปลว่าทิฏฐิ จองหอง หยิ่งผยองนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มมาคลื่นกลางๆและที่ชีวิตเราก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ สองร้อย กับ สองร้อยห้าสิบ ผลพูดรวมกันเลย สองร้อย คือ courage เอ่อ courage นะคะ ความกล้าหาญเนาะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ คือ neutrality เนาะ ความเป็นกลางค่ะ โอเค ทีนี้ก็เริ่มขึ้นสู่คลื่นในระดับสูงแล้วนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตาม การงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก ความสัมพันธ์ หรือโชคลาภใดๆก็ตาม และถึงกระทั่งการสอบ เดี๋ยวขวัญจะมา แล้ววันเน้นในช่วงท้ายว่ามันดียังไงกับการสรรสร้างที่เป็นการสอบเนาะ ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าด้านไหนนะ ควรที่จะมีคลื่นตั้งแต่เหล่านี้เป็นต้นไปค่ะ คือ สามร้อยสิบ เป็นต้นไปนะ สามร้อยสิบ คือ willingness ค่ะ แปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นความ เอ่อ เขาเรียกเต็มใจ ความมุ่งมั่นตั้งใจนั่นเอง willingness อะ ก็คือเหมือนกับว่า มีใจที่อยากจะทำอะค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจแบบ เป็นคำในภาษาอังกฤษที่ดีนะ เออ ถ้ามาจากคำว่า will ใช่ไหมที่แปลว่าฉันจะ ฉันอะไรอย่างเงี้ย willingness ก็คือฉันจะทำแน่ๆ ฉันเต็มใจที่จะทำยังไงฉันก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ต่อไป สามร้อยห้าสิบ ค่ะ acceptance นะคะ ความยอมรับ เป็นลักษณะของเขาเรียกอะไรอ่ะ อืม เรียกว่าเมตตาก็ได้นะทุกคนก็คือเป็นความยอมรับที่ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีนะคะ แล้วก็รวมถึงยอมรับความจริง ยอมรับตัวเองด้วย ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต่อไป สามร้อยผ่านไปแล้วค่ะ สี่ร้อยค่ะ reason ค่ะ ก็แปลง่ายๆก็ความมีเหตุมีผลเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันลึกกว่านั้นนิดนึงก็คือ มันคือสติสัมปชัญญะแล้วก็ความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอค่ะ เป็นแบบในลักษณะของใช้หัวคิดเนาะ เออว่าโอเค อ่าตรรกะมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราควรที่จะทำยังไงเพื่อที่มันจะ อ่าให้เรียกว่าอะไรอะ เหมาะสมเป็นธรรมถูกต้องมากที่สุดนะ reason นะคะ ต่อไปค่ะ ห้าร้อยค่ะ love หรือว่าความรัก คำว่าความรักในที่นี้เนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ความรักแบบหนุ่มสาวอะไรแบบนั้นนะ แต่มันคือจริงๆขวัญมองถึงความรักในศาสนาคริสต์เลยอะก็คือรักเพื่อนมนุษย์ รักตัวเอง รักเพื่อนบ้าน รักสัตว์ รักต้นไม้นะคะ ต่อไปคลื่นห้าร้อยสี่สิบความจอยนะคะ จอยก็คือ เอ่อ แปลทับศัพท์แหละว่าจอยแบบ enjoy อะไรอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วมันลึกกว่านั้นนิดนึงก็คือเป็นความสนุกสนานรื่นรมอ่ะ มันไม่ใช่แค่จอยเหมือนกับจอยงานปาร์ตี้อ่ะ แต่มันรู้สึกแบบว่าเอ่อ enjoy the moment อ่ะ เออ เข้าใจสิ่งนี้เนาะ อย่างเช่น มันมีอะไรที่เราอยู่ในภาวะที่มันอยู่ในภวังค์ก็ได้นะ แบบเราอยู่ใน flow state เนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา enjoy กับตรงนี้มากๆอะค่ะ แบบมันไม่ใช่เรื่องความรักด้วยนะ แล้วมันก็ยังไม่ถึงขั้นตื่นรู้ด้วยนะ แต่เรารู้สึกว่าฉันจอยกับแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราแบบสนุกสนานแบบเต้นรำร้องรำทำเพลงงั้นก็ไม่ใช่เนาะ อย่างเช่น เออมันมีบางจังหวะที่เราอ่านหนังสือ อาจจะเป็นนิยายที่เราชอบแล้วเราอยู่ในเรื่องราวนั้นนะอันนี้ก็เรียกจอยนะคะ ต่อไป รองสุดท้ายรองสูงสุดก็คือ peace นะคะ สันติเนาะสันติภาพ สันติสุขนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ น้อยคนที่จะไปถึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ เจ็ดร้อยบวกนะคะ enlightenment หรือว่าการตื่นรู้ การรู้แจ้งหรือการตรัสรู้นั่นเองเนาะโอเค ถ้าใครอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าควรจะต้องมีคลื่นที่อยู่ในระดับตั้งแต่ สามร้อยสิบ ขึ้นไปเนาะ ซึ่งพูดไปแล้วว่าคืออะไรนะ สามร้อยสิบ ขึ้นไป อืม ความมุ่งมั่นตั้งใจ การยอมรับยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ความรักนะคะ รักตัวเองรักเพื่อนมนุษย์ ความจอยสนุกสนานรื่นเริง สันติภาพสันติสุข แล้วก็ตรัสรู้รู้แจ้งนะคะ โอเค ทีนี้มาในส่วนของ เรื่องของเราบ้าง เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยขวัญพูดเกี่ยวกับการสอบกับภาคกใช่ไหมคะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวตรงๆเนาะ เพราะว่าไม่ได้มาพูดว่ามันสอบออกอะไร แล้ววิชานี้ควรจะทำแบบไหน สอบที่ไหน สอบกี่ชั่วโมง ได้คะแนนควรเป็นเท่าไหร่ อ่านหนังสือยังไงเงี้ย ขวัญพูดถึงรากฐานเลยว่า เรามีความรู้สึกกับสิ่งสิ่งนี้ยังไง คำว่าสิ่งสิ่งนี้ก็คือ รวมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสอบเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่า เรามาสอบเนี่ยทำไมนะ อ๋อเราอยากได้ อยากได้เพราะอะไรอ่ะ สำคัญกับเราสำคัญแค่ไหนอ่ะ แล้วเรามีความรู้สึกกับมันหรืออารมณ์เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยยังไงนะคะ บางคนนะ เขามาสอบเนี่ยเขาไม่ได้มีอารมณ์ที่เป็นบวกเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรมันกดดันมากอ่ะ เช่นแบบ เขาเป็นความหวังของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่อยากให้สอบได้ อยากให้เป็นข้าราชการ แปลว่าเราเริ่มต้นมาเราก็อาจจะน้อยกว่าคนอื่นละ หมายถึงว่าถ้าเทียบกับรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเพื่อนหรือคนที่มาสอบด้วยกันว่ามีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จในการสอบมากกว่าอย่างเงี้ย เราอาจจะน้อยกว่าเขา เพราะว่าเราเริ่มต้นติดลบ นึกออกไหมคะ เราเริ่มต้นเออในแง่ลบว่า เอ้ยเรากังวลจังเลย ซึ่งกังวลอยู่ในเลเวลไหนคะ เลเวลล่างนะคะ บางคนเนี่ย น้อยกว่ากังวลอีก คือเป็นความแบบว่าความกลัวเลยนะ กลัวนี่ล่างเลยนะคะ เป็นความกลัว เป็นความแบบ เอ่อ ละอายด้วยซ้ำบางทีเนาะ เออ เรารู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ บางคน มีความรู้สึกเกี่ยวกับการสอบในแง่ลบมากๆ ว่าหนึ่งเป็นภาระ สองมีความกลัว สามมีความกังวล มีความคิด มากมายเต็มไปหมดเลยในหัวว่า เฮ้ย เราจะทำได้ไหม เฮ้ย มันจะโอเคไหม ที่บ้านจะว่ายังไง เราจะ เอ่อ เตรียมตัวทันไหม โน่นนี่นั่นนะคะ คือความคิดของมนุษย์อะที่ว่ามันฟุ้งซ่านมากมายเต็มไปหมดเนาะ อืม นอกจาก เรื่องที่เป็นความคิดเกี่ยวกับการสอบอะองค์ประกอบทั้งหมด ที่ ตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจสมัครสอบไปจนถึงวันสอบอะ เราคิดกับองค์ประกอบเหล่านั้นยังไงในเรื่องของอารมณ์เนาะ แล้วเราคิดมองตัวเองยังไงว่าเราดีพอไหม มองถึงข้อสอบว่า ยากไปไหม คนออกนี่มีอคติหรือเปล่า มีเส้นหรือเปล่า มีเด็กเส้นมาแข่งหรือเปล่า แล้ว อืม มองข้อสอบในแง่ลบอะเช่นเหมือนกับว่า ไม่เห็นจะต้องสอบภาษาอังกฤษเลยอะไรเงี้ยหรือว่า เออไม่เห็นจะต้องสอบคณิตที่มันยากอะไรขนาดนั้นเลยทำไมต้องมีเงื่อนไขสัญลักษณ์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอีกอะที่เราคิดในระหว่างทางอะ ไม่มีเวลา อืม ไม่ทันหรอกมันยากเกินไป โหใครจะไปจำได้ กฎหมายนี่ จะเรียนนิติหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เรียนนิติซะหน่อยใครจะไปรู้ไม่ได้เรียนคณิตมาลึกๆแบบเอกแมทซะหน่อยไม่ได้เรียนอังกฤษมาเยอะๆเหมือนเอกอิงซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออถ้าติวเตอร์อะไรก็จะเรียกว่าเอออย่าไปหาข้ออ้างใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยขวัญกำลังมองในแง่ของอารมณ์อะทุกคนที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะตั้งแต่วันที่สมัครสอบระหว่างการเตรียมตัวไปจนถึงวันสอบอะ ทุกคนรู้สึกกับกระบวนการทั้งหมดเนี้ยยังไงนะคะ มีความรู้สึกในแง่บวกหรือแง่ลบมากกว่ากันเนาะ ซึ่งขวัญเนี่ย ในฐานะคนที่ผ่านการสอบมาค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ เออเห็นเพื่อนเห็นคนรุ่นเดียวกันเห็นรุ่นน้องเห็นรุ่นพี่เห็นคนที่มาปรึกษาเห็นหลายคนมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามาและที่เรารู้จักด้วย ร้อยละเก้าสิบเลยค่ะมีความรู้สึกเกี่ยวกับการสอบทั้งกระบวนการในแง่ลบมาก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 ๆค่ะ ถึงแม้ว่าใจอยากได้นะมองไปแค่ผลลัพธ์ แต่ว่าในกระบวนการนะไม่มีความสุขเลย มาไม่ถึงขั้นจอย โหเอาง่ายๆอย่าว่าแต่จอยเลยเอาแค่ขั้นแบบสามร้อยสิบอย่างเงี้ยเอาแค่ความแบบเต็มอกเต็มใจ ยอมรับความจริง เอ่อ มีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ willingness อะยังไม่ถึงเลยทุกคน หลายคนอยู่ในเลเวลความกลัว หลายคนในเลเวลความโกรธ โกรธตัวเอง โกรธข้อสอบ โกรธสถานการณ์ โกรธทุกอย่าง หลายคนอยู่ในเลเวลความเฉยเมย หลายคน ลงไป ลึกขั้นสุดเลยความละอายความอับอายว่า ฉันสอบไม่ติดอีกแล้ว ฉันโง่หรือเปล่า เราจะโดนด่าอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ เออขวัญรู้สึกว่าถ้าทุกคนมีโอกาสได้ฟัง อี พี นี้เนาะอยากจะให้ เอออย่าเพิ่งไป หาซื้อหนังสือหรือ ถ้ายังมีเวลาอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไป มุ่งมั่นในเรื่องของการ อ่านหนังสือตะบี้ตะบัน ทำแบบฝึกหัดอะไร ขนาดนั้นขวัญอยากให้กลับมาเคลียร์เรื่องอารมณ์ก่อนว่า เราอะมี state อารมณ์หรือมีสเกลอารมณ์อะเป็นแบบไหนโดยส่วนใหญ่นะคะแล้วเริ่มค่อยๆปรับเนาะ มันไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นมันก็เหมือนกับทุกอย่างที่เราจะต้องฝึกนะคะค่อยๆปรับค่อยๆรู้เท่าทันตัวเองในแต่ละ ช่วงเวลาของวันว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะ อ๋อตอนนี้เรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เรื่องนี้เราเราโกรธมากเลย เรา เกลียดมากเลย เราเศร้ามากเราอับอายมากอะไรเงี้ย แม้แต่อารมณ์ในแง่บวกก็รู้ทันนะคะ อ๋อ เอ้ย เรากำลังรู้สึก joy นะ joy the moment มาก เฮ้ย เรามีความเต็มใจอ่ะ เฮ้ย เรายอมรับ เราดีใจที่เห็นคนอื่นได้ดีอ่ะ เรามีความรักให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมาดูเท่าทันเนาะ แล้วก็เริ่มที่จะสร้างอารมณ์ความรู้สึก ในการเตรียมตัวเนี่ยค่ะ สอบภาคกหรือสอบบรรจุหรือสอบครูผู้ช่วยหรือสอบอะไรก็ตาม กลับมามีอารมณ์ความรู้สึกในแง่ที่เป็น บวกมากขึ้น ในแง่ที่เป็นคลื่น สามร้อยสิบ ขึ้นไปมากขึ้นเนาะ ขวัญคิดว่า จะช่วยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ อืม นั่นแหละ กลับมาคุยกับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นเนาะ บางทีเราอาจจะ วิ่งเร็วเกินไป จนลืมตรวจเช็ครองเท้าของเราว่า อุ๊ย พื้นสึกหรอหรือเปล่า เฮ้ย ตอนนี้ เท้ามันเป็นแผลแล้วนะ หรือว่ามันรองเท้ากัด รุนแรงมากแล้วนะ เราควรจะพักข้างสนามนิดนึงก่อนไหม เพื่อที่จะ เอ่อ ทำแผลนะคะ หรือว่าซ่อมแซมพื้นรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ขวัญมองเรื่องของการกลับมาดูรากฐาน ทุกการสรรสร้าง กลับมาดูอารมณ์ เปรียบเหมือนเรื่องของเนี่ยการวิ่งเลย การวิ่งระยะทางไกลแบบมาราธอนอย่างเงี้ย แล้วการที่เราจะเข้าสู่เส้นชัยได้หรือสอบติดได้อะ เราข้ามรากฐานเรื่องอารมณ์ไม่ได้เลยทุกคน ยังไงก็ลองกลับมาทบทวนแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันดูนะคะว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกในตลอดกระบวนการอะเป็นอย่างที่ขวัญเล่ามาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ค่อยๆเสริมสร้างค่อยๆสร้างให้มันมีเป็นคลื่นที่เป็นบวกมากขึ้น เนาะแล้วก็หวังว่าอะไรๆก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวฉันใดเนาะ การที่มีสเกลอารมณ์ที่อยู่ในคลื่นสามร้อยสิบบวกขึ้นไป ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งวันฉันนั้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะและมีโอกาสเดี๋ยวขวัญจะกลับมาเรื่องนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ก็ จะเน้นในแนวแบบนี้แหละ เออ จิตใจจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้อสอบบ้าง เกี่ยวกับเรื่องแบบทาง physical บ้าง อาจจะมี mental หรือ spiritual บ้างเนาะ ก็คละๆกันไปนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดี ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ